นิหน่าพาแซ่บมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้นิน่าสิพามาแกงหน่อไม้เหี้ยค่ะ ภาษาอีสานเอิ้นหน่อไม้เหี้ยแต่บ่รู้ว่าภาษากลางเพิ่นเอิ้นหยังจ้ะพี่น้องจ๊ะมันสิเป็นป่องๆเป็นโป่งๆค่ะนิน่าก็ต้มหน่อไม้ไว้แล้วแล้วก็มาหาเก็บผักในสวนผอค่ะพี่น้องค่ะก็มีดอกขจรค่ะ มีดอกบักอื้อจ้ะพี่น้องจ๊ะพ้อผักอิหยังก็เก็บเก็บห้าวๆมาค่ะพี่น้องบักพริกก็มีจ้า เก็บมาก็ได้บ่พอแกงบ่พอหลายปานใดค่ะ ก็เลยไปซื้อตลาดมาตื่มค่ะพี่น้องค่ะ จากนั้นก็มาตำข้าวเบือตำพริกไว้ค่ะ แล้วเอายะนางมายองค่ะ มาคั้นเอาน้ำมันจ้ะ จากนั้นก็เอาน้ำยะนางใส่หม้อค่ะ เอาหน่อไม้ที่เราต้มแล้วน่ะใส่ลงไปจ้ะพี่น้องจ้ะ อันนี้ก็สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะเฮ็ดกับข้าวก็แล้วแต่คนมักค่ะบ่มีสูตรตายตัวจ้ะพี่น้องจ้านี่ค่ะ หน่อไม้กับน้ำยะนางอยู่ในหม้อแล้ว นิน่าก็ทำการปรุงค่ะ ก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย เกลือนิดนึงค่ะ ตามด้วยปลาร้าค่ะพี่น้องค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะมื้อนี้หาใส่ข้าวเบือลงไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ สูตรใหม่ค่ะพี่น้อง มันหลายคนซอยกันแกงค่ะ ช่วงชุลมุนค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยใส่ข้าวเบือไปก็หมั่นคนเอาค่ะพี่น้องค่ะ คันเราบ่คนมันก็สิติดก้นหม้อจ้าเราก็ใส่ผักสุกยากลงไปก่อนค่ะ ลูกโดดก็ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้อง พอผักสุกยากเริ่มสุกแล้วก็ใส่บักบวบลงไปค่ะ บักบวบนี่ก็สุกง่ายอยู่เด้ค่ะพี่น้อง แล้วก็ยอดบักอื้อที่เราไปลักผอมานะคะ พี่น้องค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้ามื้อนี้ก็นิน่าก็ปิดท้ายด้วยผักสะแยงนาค่ะ แล้วก็ผักคะจ้ะพี่น้องจ้าคันผู้ใดมักผักอีตู่ก็ใส่นำไปเลยก็ได้ค่ะ ก็แล้วแต่คนมักเนาะค่ะเนาะนี่จ้าแล้วล่ะค่ะพี่น้องน่ากินบ่อู้ยเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเอ้ยกินยามเที่ยงค่ะ ควันห่วยห่วยค่ะแซ่บเสยจ้า